วันนี้นะครับ คิดเป็นทำได้จะนำเสนอ วิธีการติดสลักพ่วงข้างของแพนทอมนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้คิดเป็นทำได้นะครับนำเสนอ ติดสลักพ่วงข้าง อ่าแพนทอมคันนี้ก็เป็น รถที่ความสนใจของ พี่น้องหลายๆท่านนะครับนี่ ชุดติดสลักของเราสามชุดจะติดตรงไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นะ ดูกันเลย ครับรถคันนี้ก็ได้ ใช้งานมาพอสมควรนะครับ รูปร่างหน้าตาก็ยังใช้ได้อยู่ นะครับยังสวยงาม ก็พอดีเจ้าของต้องการ ติดพ่วงข้าง มีรถคันเดียวไม่รู้จะทำอย่างไร เลยก็ โทรมาถามอาจารย์ อาจารย์ก็แนะนำว่าให้ติดแบบสลักก็แล้วกันจะได้ขี่ได้สองระบบ ครับ ก็เลยตกลงกัน วันนี้ อาจารย์จะติดสลักแพนทอมให้ดูนะครับ รอสักครู่นะครับแป๊บหนึ่ง ครับเดี๋ยวเรามาดู อะไรกันนะครับ นะอะไรที่เราจะใส่นะครับเป็นชุดสลักสามชุดนะครับนี่ มาดูกันเลย อันนี้จะเป็นชุดหน้านะครับนี่ข้างหน้า นะครับสามตัวนี้ ต่อมาก็จะเป็นชุดกลางนะครับนะตัวนี้จะติดกับพักเท้าหลัง นะครับนะเชื่อมกับพักเท้าหลัง ต่อมาจะเป็น ชุดติดข้างหลังนะครับนี่สลักชุดข้างหลังอ่า เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใส่ นะครับว่า เราจะใส่ยังไงถึงจะได้ ดูดี นะครับนะมาดูข้างหน้ากันก่อน นะครับข้างหน้าเนี่ยนะครับผมก็จะใช้นะครับเหล็กทำเป็นตัวยู นะครับทำเป็นตัวยูแล้วก็ครอบลงไปตรงนี้ ครอบลงไปตรงนี้เวลาเลี้ยวเนี่ยเราก็จะไม่ติดนะครับ อ่านี่จะพอดีเลยนะครับไม่สังเกตจะไม่เห็นอะไรนะครับ นะไม่สังเกตก็จะไม่เห็นอะไรถอดออกได้นะครับตัวนี้มีน็อตขันหนึ่งตัวแล้วก็มีตัวบังคับด้านหลังไม่ให้บิดซ้ายบิดขวา หรือเอียงซ้ายเอียงขวาได้ อันนี้ก็เป็น แนวทางการติดตาม ลักษณะของตัวรถนะครับ ครับต่อมาเราก็มาดูข้างหลัง นะครับชุดข้างหลังเราก็จะใส่ตรงนี้เลย นี่ใส่น็อตสองตัวนี้ครับนะอ่าใส่น็อตสองตัวนี้ นะครับตรงกลาง เราก็จะใส่น็อตสองตัวนี้นะครับประกบกับ ตรงนี้ที่ทำเพิ่มออกมานะครับ นะเป็นเกลียวในเลย เอาละไปดูติดตั้งกันเลยนะครับ ว่าวิธีการติดตั้งจะทำอย่างไร ครับเดี๋ยวเรามาใส่ตัวหลังกันนะครับอ่าตัวแรกเลยข้างหลัง ข้างหลังเราก็จะต้องถอดน็อตสองตัวนี้ออกก่อนนะครับ อ่าถอดน็อตสองตัวออกก่อนเลย ครับ อ่า แล้วก็ชุดนี้ครับ ชุดข้างหลัง เราก็จะต้องเอาแป้นนะครับออกไว้รองด้านในนะครับเพื่อตรงนี้มันเป็นรอยยุบนะครับเดี๋ยวขันตึงไปจะยุบนะครับ นี่ เอาแป้นใส่ข้างในนะครับ นะแป้นใส่ด้านใน ร้อยเข้าไปด้านในปึ๊บ แล้วก็ใส่รูเลยนะครับนี่ปึ๊บเข้าไป โอเคขันน็อตเล็กน้อย แล้วก็ขันด้วย ประแจของเรา ร้อยครับ แน่นครับ แน่นเป๊ะ โอเคแล้วก็มา เอาชุดใส่ ปุ๊บนี่ ใส่สลักปั๊ว นี่เรียบร้อยไหม เรียบร้อยสวยงามครับแข็งแรง เพราะด้านในมันจะมีคานของ ตัวรถของเขาอยู่แข็งแรงผมเปิดดูแล้ว ใช้ได้เลยไม่เกี่ยวกับไฟเลี้ยว นะประแจนี่ก็ไขได้นะครับไม่ติดนะครับ โอเค ครับต่อมาเราจะมาใส่ ชุดตรงกลางนะครับมาเลยใส่เลยครับ ตรงกลางก็จะมีหนึ่งชุดนี่ชุดนี้ นี่ครับ ชุดนี้จะเป็น เหล็กหนาๆเลยครับของเราต้องหนาหน่อยเพราะว่ารถใหญ่ นะครับก่อนนั้นเออเราถอดน็อตตรงนี้ก่อนครับ ถอดน็อตออกซะก่อน ออกเลย น็อตออกมาเลยครับนี่ แล้วเราก็เปลี่ยนน็อตครับน็อตเดิมมันจะสั้นนะฮะน็อตตัวนี้น็อตเดิมมันจะสั้นเราก็เอาน็อตตัวนี้เก็บไว้ให้เจ้าของเขาไว้ไว้เดิมๆแล้วเราก็จะมาใส่เป็นน็อต ตัวนี้แทน น็อตปัจเจเหลี่ยม หกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ใส่แป้นด้านในนะครับเพื่อไปประกบ ลูกยางเหมือนเดิมนะครับ นะอ่าใส่แป้นด้านในนะครับเพื่อไปประกบลูกยางเหมือนเดิม นี่ครับแล้วก็ใส่อย่างนี้ นะ ใส่ทาบไปเลยอ่าอย่างนี้เลยแล้วก็ใส่ไปเลยครับฟึบนี่ ชุดนี้ครับ นะไม่ยากนะครับ ใครมีแพนทอมรุ่นนี้ถ้าอยากจะติดพ่วงก็ทำเอานะครับ นะ อ่าไม่หวง ดูแล้วก็ทำได้เลย ถ้าอยากจะทำนะครับ แล้วเดี๋ยวตัวล่าง ใช้น็อตเบอร์สิบสี่ ใส่เข้าไปตรงนี้ครับมามีน็อตฝังอยู่เหมือนเหมือนน็อตญี่ปุ่นนะครับมีเกลียวตัวเมียอยู่ แล้วเราก็ยิงเลยครับ น็อตเบอร์สิบสี่ ยิงเข้าไปสักหน่อยก่อน โอเคหน่อยก่อนหนึ่งแล้วก็ขัน ปัจเจเหลี่ยม ปึ๊บ โอเคขันไปเลยครับ ปึ๊บแน่นเลย นะ พักเท้ายังใช้ได้เหมือนเดิม นะครับตัวนี้ก็ไม่เกะกะนะครับ ถอดออกถอดพ่วงออกแล้วก็ไม่เกะกะ นะครับ อืมแทบจะมองไม่เห็นเลยถ้าไม่สงสัยนะครับนี่ เอายิงหน่อยอีกหน่อยนึง โอเค ใส่เลยนี่ ครบนี่ครับเรียบร้อย นี่ โอเคไหมครับ ใส่ง่ายถอดสะดวก ใส่ง่ายถอดสะดวกครับ นี่ปึ๊บ โอเค ครับต่อมาเรามาข้างหน้า นะครับเรามาใส่ข้างหน้าดู ผมก็เลือกใส่ตรงคอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใส่กันเลย ครับนี่ครับตรงนี้ฮะตรงนี้ นะครับ นี่ เราก็เสียบเรามีล็อกกันแฝงนะครับนี่ล็อกกันแฝง นะครับล็อกกันแฝงตรงนี้ใส่เสียบเข้าไปฟึบนี่ แล้วเราก็ใส่น็อตเบอร์สิบสี่ไปหนึ่งตัว นี่ใส่ได้เลยครับ นะ ขันเข้าไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้แน่นเลยครับ จะโยกไม่ได้นะครับตรงนี้ แน่นเลย นี่ ปึ๊บ สวยงามถังนัดแค่ตัวเดียว ปึ๊บ ไม่ติดครับนี่พอดีเลยครับ พอดีไม่ติดนะ ไม่ติดเลย พอดี นี่นะครับหูตัวเมีย ใส่นะครับ อันนี้ระวังจะไปโดนถังนะครับเราหันหน้าออกให้ดี นี่ใส่ไปเลยโอเคไหมครับนี่ ตรงนี้ถ้าจะโดนถังเดี๋ยวเราจะเอาไว้รัด เราจะรัดติดกับหูที่พ่วงออกมานะครับตัวนี้เราจะล็อกติดนะครับไม่เดี๋ยวเราไปตีถังหรือไม่เราก็ต้องซื้อสติ๊กเกอร์มาปะช่วยนะครับนะกันถังลายนะครับนะ โอเค นี่ แล้วหันมาครับก็จะไม่ติดครับ พอดีครับดึงออกได้นะครับ เรียบร้อย ครับก็ถือว่าวันนี้ ก็ได้ติดสำเร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับชุดสลักของ แพนทอม อ่า สองร้อย cc นะครับตัวนี้ก็ตัวใหญ่พอสมควรเลยครับหนัก หนักมากครับ นี่มาดูกันหน่อย นะครับชุดหลังเรียบร้อย นะครับ ตรงกลาง เรียบร้อยดีแข็งแรง แล้วก็มาหูหน้า ครบถ้วนครับ นี่ ครบถ้วนครบถ้วน โอเค ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ ได้ติดตามชมมาอย่าง ยาวนาน ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วย สนับสนุน สินค้าของเรา นะครับวันนี้ครับวันนี้คิดเป็นทำได้ก็ต้องขอ ลำลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า ก็จะมีสิ่งดีๆมานำเสนอ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ